โอ้ ได้ละได้ละ อันนี้เขาเรียกว่าตุงไส้หมูอะครับ อืมต้องไปสอบใหม่ละ
เห็นไหมคะ
ตอนนั้น
การการที่จะให้มันเป็นไส้หมูยาวหรือไส้หมูสั้น ขึ้นอยู่กับขนาดของตรงนี้นะคะ
ขนาดของช่องนี้นะครับ
เออ ยิ่งขนาดเล็กๆ มันก็จะเป็นยาวยาวมากๆเลย สังเกตดูอันสีเหลืองนู้นนะคะ เป็นการตัดที่แบบเล็กมากประมาณครึ่งเซน
เฮ้ยเอาขาดโธ่
นะคะ ครึ่งเซน แล้วแล้วของอาจารย์ฝั่งนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนยาวเท่านี้
ตื่นเต้นเลยนะ
สังเกตไหมว่ากระดาษเท่ากัน แต่ความยาวตรงไม่เท่ากันก็คืออะไรคะ การทำให้มันมีความละเอียดมันก็จะมีความยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นสัดส่วนกันนะคะ เอาของพี่บอลลองคลี่ดูไหมคะ
พอน้อง เสร็จกันหรือยังเอ่ย พอเราแต่งหางเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบตัดสลับเป็นฟันปลาเนาะ แล้วก็แล้วแต่ช่องว่าน้องอยากให้มันยาวประมาณไหน เนาะ ให้มันพอดีจะโอเคกว่า แล้วก็พอตัดสลับเสร็จแล้วนะ ให้น้องแบบเอาวางกับพื้นแล้วค่อยๆคลี่ให้มาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
คลี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
คลี่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะ
อ่าดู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 ดรบอลกำลังสาธิตอยู่นะคะ อ่าพี่บอลพี่บอลด้วยค่ะ เคยเคยตัดเสร็จแล้วลองคลี่กับพื้นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมค่ะ มีแต่คนกำลังทำหางกำลังดีไซน์อยู่ อ่าดรบอลคลี่ออกมาแล้วนะคะ อ่ะอันนี้เป็นไส้หมูอ้วนมากเลยค่ะอาจารย์
สงสัยผมอ้วนนิดนึงครับ
อ่าหมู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 อันนี้สมบูรณ์มากค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วอาจารย์หยิบตรงไฟขึ้นมาบังเอิญอาจารย์ตัดหลุดไปนิด
ตัดหลุดครับ ดึงดึงดึงเลยนะครับ
อ่ะ อาจารย์ดึงขึ้นมาเลยค่ะหน้าของดรบอลออกมาแล้วค่ะ
Say something.
เป็นหมูที่สมบูรณ์มากไส้ใหญ่
ผม เห็นแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ เป็นหมูที่สมบูรณ์มาก
ครับแล้วขออนุญาตไป